สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ มาเล่น Pick a Card กันค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวกำลังจะมอบพรใดให้คุณ มีไพ่สองกองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ หนึ่งและสองนะคะ เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานหลับตานิ่งๆแล้วเลือกมาหนึ่งกองค่ะ หนึ่ง สอง ได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เทวดานางฟ้ากำลังจะมอบพรใดให้คุณ Justice ค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็มีเก้าเหรียญค่ะ บอกเลยนะคะว่าอะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมในหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ การเงินการทองมาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆ มีช่องทางการรับเงินใหม่ๆนะคะ อาจจะยังไม่ใช่เงินจากลาภลอยโชคลาภนะคะ แต่เป็นเงินนะคะ เป็นรายได้จากการที่คุณหามาเอง ไขว่คว้าเอง คุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็จะเริ่มจะสมหวังสมปรารถนามากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยในช่วงหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้นะคะพรที่เขาจะมอบให้คุณก็คือ โอกาสใหม่ๆ ช่องทางการรับเงินใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามานะคะให้คุณได้เลือก ใบสรุปของเรานะคะ คุณไม่ต้องคิดมากนะคะ ทุกๆความคิดมาก ทุกๆความกังวลใจ จะได้รับการคลี่คลายนะคะ จะได้รับการปลดล็อก ขอให้คุณโชคดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สองด้วยนะคะ เทวดานางฟ้ากำลังจะมอบพรใดให้คุณไปดูกันเลยค่ะ ห้าถ้วยนะคะ Hierophant ค่ะ แปดถ้วยค่ะ อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่คู่ควรอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะ จะสลายหายไปจากชีวิตคุณค่ะ พรที่เขาจะมอบให้คุณนะคะ เป็นพรจากคำอธิษฐานของคุณค่ะทุกๆคำอธิษฐานทุกๆการขอพรนะคะ ทุกๆข้อนะคะที่คุณเคยขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะมาดลจิตดลใจอำนวยอวยชัยให้คุณได้รับพรนั้นและคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงจะสำเร็จ ภายในหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้นะคะ คุณจะต้องปลดปล่อยอดีตค่ะ อย่านึกถึงคืนวันเก่าๆที่ปวดร้าวนะคะ ความปวดร้าว ความเสียใจ ความทุกข์ ความเศร้าหมอง ปล่อยนะคะ ปล่อยให้อดีตเป็นแค่อดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ซะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีมากกว่านี้นะคะ การเชื่อมต่อค่ะ ช่วงนี้นั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยๆนะคะ แล้วจะมีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ขอให้คุณโชคดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ